こんにちはロリの大使の皆さん今みなかわてしと
เริ่มเริ่มนับหนึ่งนับหนึ่งสองสามสี่ครับผม
一緒ですโอโตคุซิโร่นะครับ <laughs> งงอะดิ พูดอะไร งงอะดิแม่
นะ เหมือนมึงเหวออะ
We're the lords, it's always been you and me. We get up every time we fall. It's a war, this fight is our destiny, and it's us against them all. Bring your swords, we'll meet on the
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายโลลีทุกคนเลยนะครับ และตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมโอโตคุซิโร่กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษใครครับ เฮ้ย เฮ้ย มึงจะโผล่มาอย่างนี้ไม่ได้นะ มึงทำให้กูติดบั๊กนะ โอเคครับ เราอยู่กับใครครับเอ่ย
โนดัสครับ
ชิโนดัสนะปั๊บนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map เดิมเกมเดิมนะครับ ก็คือ Roblox ใน map Demon Slayer RPG 2 นั่นเองนะครับ เดินทางมากี่ EP แล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ได้ลงนานเลยนะโอเคนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องโอโตคุซิโร่ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคไปดูคลิปนี้กันเลยผม ไป
2,000 years later.
ตามปกคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวปานของซือยูริคานาโอะนะครับ ปานบุปผานั่นเองนะครับโอเค ใครที่อยากดูรายละเอียดหรือวิธีการมารับปานเนี่ยก็ไปดูจาก EP 1 ของเกมนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัว i ไว้ให้นะครับ ด้านบนมุมขวานะครับ มาเริ่มกันที่ skill แรกนะใช้เลเวล 15 นะครับ คือการให้เราไป บล็อก ศัตรูนะครับ มาปั๊บตามพี่มา ให้เรามา
บล็อกที่เป็นไม้ถูพื้น
<laughs> อะไรวะ ให้เรามาบล็อก skill เจ้าหน่วยพิฆาตอสูรพวกนี้นะครับ ที่อยู่ฝั่งขวานะนี่ เอ้า
ปิ้ว
กดบล็อกเนี่ยกดบล็อกให้มันดัง
นี่แน่ นี่แน่
เสียงเหมือนปืนเลเซอร์ไหนไหนปั๊บขอเสียงดิ ขอเสียงดิ เนี่ย เสียงมันจะแบบปิ้วปิ้วแบบนี้นะฮะ โอเค มึงใส่กูแค่ครั้งเดียวนะ <laughs> ใส่กูแค่ครั้งเดียวนะ เวลกูยิ่งน้อยๆอยู่ ไปดูกันที่ กระบวนท่าต่อไปครับ ใช้เลเวล 35 นะครับ ก็จะให้เรามาฆ่าพวกที่ใช้ปานแมลงนะครับ ฝั่งซ้ายจำนวน 13 ตัวไม่ก็ 12 ตัว พี่จำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็มาฆ่าไอ้พวกนี้นะครับ โอเค ตามจำนวน <laughs> ที่มันบอกนะครับ โอเค ไปเร็วมาเร็วครับ มาดูกันที่ กระบวนท่าสุดท้ายครับ ใช้เลเวล 70 ครับ คือการให้เราไปสู้กับโคโจชิโนบุครับนางเอกในดวงใจผมเองนะครับ แม่ ถึง <laughs> ในมังงะมึงจะตายก็เหอะ
2,000 years later.
ก็มาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่าครับ
รู้มากที่ได้อสูรลูกศรอ่ะ
ไหนปั๊บมา เดี๋ยวพี่จะโชว์ skill หนึ่งให้ดูเว้ย มันหล่อเท่มาก มา skill หนึ่ง มึงไม่คิดที่จะตกใจเนี่ยเหรอ
โอ้โห
โอ้ ช้าไป ช้าไปไอช้าไป โอเคนะคือ skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการบล็อกการโจมตีของศัตรูนะครับ แต่พี่ไม่รู้ว่ามันจะบล็อกข้างหลังด้วยหรือเปล่านะมาปั๊บเอ็งยืนอยู่ข้างหลังพี่นะเดี๋ยวอ่ะเอ็งกดตีดิข้างหลังมาเดินตีข้างหลังเนี่ย เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มา เอา E สิลูกตีดิลองตี เอาไม่โดนครับ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยครับไม่โดน ปั๊บมาลองหน้ามาลองหน้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงให้กูกด skill ก่อน ตีมา ไม่โดน damage นะครับ เอ้ามือตัวละครพี่เป็นไรเมื่อกี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill
แต่กูโดน
แต่ <laughs> กูโดนเรามาดูกันที่ skill R กันเลยดีกว่าครับ มา skill R อุ้ย
เออแขนด้วนเซนเซอร์ซะนะเซนเซอร์ซะนะ
เนี่ยครับ เนี่ยพี่ชอบอย่างหนึ่งคือมันตัดแขนได้ครับ <laughs> และคือมันจะไม่ฮิวเลือดนะครับจนกว่าแขนจะกลับมาเป็นปกตินะฮะ
นี่นี่นี่
มาปั๊บขอทำความรู้สึก
เอาฉากติดเหลืองไปซะ
ติดเหลืองเลย
เอาฉากติดเหลืองไปซะ
ฉากติดเหลืองเลยเหรอโอเคหลักๆก็ประมาณนี้มาปั๊บเดี๋ยวลองอีกสักที
แขนกู แขนกู
เห็นนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้มึงงอกมาเมื่อกี้ งอกเถอะเมื่อกี้เอ้ย
<laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้
กูกดใช้ skill R ไม่ได้
เอ้าจริงเหรอกดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้โอเคได้ละ
ไม่ได้เหรอเฮ้ย
ได้ละได้ละได้ละ
ทุกคนถือว่าได้เปรียบนะได้เปรียบนะ
ได้ละเมื่อกี้มันไม่ได้ตอนแขนด่วนอ่ะ
โอเคเรามาเริ่มกันที่ skill T กันเลยดีกว่าครับแต่ skill T จะใช้ยากหน่อยนะ
ปิ้ว skill T skill T เป็นอย่างนี้ไง
หมายถึงของกูนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาลองกันที่ skill T ครับแต่อาจจะใช้ยากหน่อยนะทุกคน skill T
เออ
คราวนี้
เอาแขนกูร่วงอีกแล้ว
มันก็ตัดแขนนี่นะทุกคน
ไม่นะแขน
พี่พูดได้เลยว่าถ้า เขาเรียกอสูรลูกศรนะครับมาเจอกับคานาโอะแบบที่เล่นเป็นงานจริงๆเนี่ยพี่ว่าสู้ยากนะ เพราะว่ามันกด skill ไม่ได้ใช่ไหม
แขนกู
<laughs> ไปไว้อะไรให้แขนตัวเอง
แขนกู
2,000 years later.
โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ช่องโตคุซิโร่ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมไปกด subscribe ช่องน้องผมด้วยนะครับโอเคปั๊บมีอะไรจะเล่นก่อนไปไหมขอมุกซึ้งๆไม่ต้องปา skill ใส่กูขอมุกซึ้งๆเลยแบบกินใจคุณดูอ่ะ
ซึ้งๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
<laughs> เป็นไร เป็นไร ปวดขี้ <laughs> ปวดขี้